โพสต์ล่าสุดของเบส ตงตงกฤษกรออกมาเปิดใจเคลียร์หลังจากที่โดนโยงเป็นคู่รักไม่กล้าเลิกเพราะกลัวพ่อฝ่ายหญิง โดยหนุ่มตงตงบอกว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจที่ไม่ค่อยหวานกับเบสรักกว่านี้ไม่มีรูปคู่ก็ยังไม่เลิกกันเพราะชีวิตแฮปปี้ทะเลาะกันบ้าง ช่วงนี้วุ่นกับงานและสร้างบ้าน 20 ล้าน เพื่อเป้าหมายทำเพื่อแม่ ส่วนสงกรานต์ plan กลับไปหาแม่ก็ไม่ชวนเบส เชื่อว่าวันหนึ่งหากเกิดอะไรขึ้นพ่อก็ต้องเข้าใจ ซึ่งหลังจากได้ฟังคำตอบของหนุ่มตงตง เหล่าบรรดาโซเชียลก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งล่าสุดได้เข้าไปส่องใน IG ของสาวเบส ปรากฏว่ามีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจจำนวนมาก หลังจากสาวเบสลงรูปล่าสุดด้วยแคปชั่นหัวใจสีเขียวนั่นเองค่ะ